สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีบ้านพี่พรทิพย์ค่ะโอ้โหวันนี้มีไม้ป้ายหลายตัวเลยนะคะแล้วก็มีไม้ด่างไม้กัดสีนะคะอ่ะก่อนจะไปชมดูขอฝากเบอร์ก่อนค่ะห้าต้นส่งฟรี
ใช่ค่ะ
อ่าพี่พรทิพย์มีห้าต้นส่งฟรีนะคะมีทั้งโอนและปลายทางค่ะถ้าซื้อห้าต้นส่งฟรีค่ะถ้าซื้อหนึ่งถึงสี่ต้นค่าส่งสามสิบบาทเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่ชายชนเลยนะคะอ่ะเอาชายชนเท่าไหร่หนู
ห้าสิบบาทค่ะ
นี่นะคะชายชนห้าสิบบาทนะคะแดงประมาณนี้ได้สี่ใบนะคะได้สี่ใบเนาะบางต้นก็มีจะมีห้าใบนะจ๊ะแต่อันนี้ล่ะ
พรหมพิมานพรหมพิมานเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
ผมพิมพ์ จ้ะ ผมพิมานเจ็ดสิบบาทนะคะชมพูทวีปไว้เจ็ดสิบบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะคะสวยๆเลยนะ เอฟ ซี ชอบกระถางไหนโทรหาพี่พรทิพย์นะคะนะจ๊ะด้านนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นณเมืองนนท์ค่ะพี่แมวกระถางนี้เอาไปอยู่ที่แปดสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ จ้า
เบญจรงค์น้ำทองแปดสิบบาทค่ะ
จ้าค่ะด้านนี้ค่ะ
ลูกไม้แบงค์สั้นค่ะ เอาไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
จ้า
ค่ะ
ตัวนี้ล่ะ
เจ้าปอแก้วค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะเจ้าปอแก้วนะคะถ้ากัดสีมาเขาจะด่างปึนะคะสวยนะคะอันนี้ก็เอาไปลุ้นกันนะว่าจะกัดแบบไหนบางต้นก็กัดไปชมพูเลยนะ
ใช่ค่ะ
บางคนบางต้นก็จะกัดเหมือนลายปลาคาร์ฟเลยนะนี่นะคะเจ้าปอแก้วค่ะต้นนี้นะจ๊ะ
อันนี้ลูกไม้ค่ะ เอาไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาท
จ้า
แตงโมค่ะ แตงโมแปดสิบบาทค่ะ
ค่ะ
แตงโมมีอยู่สามกระถาง
นี่นะ แปดสิบบาทนะคะ
อันนี้เทพโสธรค่ะพี่แมวหนึ่งร้อยบาท
จ้าค่ะมาด้านนี้จ้า
เทพโสธรหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่แมว
ค่ะกัดสีมาสวยๆแล้วนะคะเทพโสธรค่ะนี่นะจ๊ะเป็นบอนกาบนะคะ
อันนี้มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรเอาไปแปดสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้า
ค่ะสะกิดด่างมาแล้วนะคะ
อืมหน้าดั้งเดิม
ใช่ค่ะ เบญจรงค์น้ำทองค่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้าต้นนี้อ่ะเพชร
ต้นนี้จะเป็น
เพชรเจ็ดสีไหม
ไม่ใช่พี่แมว
เหรออะไรเอ่ย
เพชรเศรษฐีสยามค่ะพี่แมว
อ๋อจ้า
เอาไปอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ
จ้าต้นนี้ค่ะ
ไอองค์หญิงทอฝันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้าอันเนี้ย
พญาขอมค่ะพี่แมวเอาไปพญาขอมเอาไปห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะพญาขอมนะคะห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี พญาขอมนะค่ะมาด้านนี้ค่ะ
ศิลาเพชรค่ะพี่แมวศิลาเพชรเอาไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ
จ้ะศิลาเพชรนะคะเวลาหน้าโตมาจะสวยมากนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะปราสาททอง
ปราสาททองเจ็ดสิบบาทค่ะ
ปราสาททองเจ็ดสิบบาทค่ะมีทั้งหมดหกกระถางจ้าปราสาททองนะคะสีมาสวยๆแล้ว
รวยล้นฟ้าหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะ พระนคร
พระนครหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ พระนครจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ
เท้าฮิรันพนาศูนย์ไซส์นี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะต้นนี้นะคะ
อันนั้นจะเป็นหลวงตาเมืองค่ะ เอาไปอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ
จ้ะพระนครมีอยู่หลายกระถางอยู่นะคะ ไซส์แม่พันธุ์นะหนึ่งร้อยบาทเนาะ
ค่ะ
หน้าเมืองนนท์มีอยู่สามกระถางนะคะอันนี้ป้าแมวขายให้เลยเอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้ามีอยู่สามกระถางค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ด้านนี้ค่ะ
มัคควานอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
อันนี้จะเป็นสีบุรีรัมย์ค่ะ สีบุรีรัมย์เอาไปห้าสิบบาท
จ้ะ
นารายณ์แผงสอน นารายณ์แผงสอนหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะ
ระยองหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ ต้นไหน
ต้นไม้ลูกไม้แบงค์สั้นค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
อ๋อจ้ะท้าวเวสสุวรรณ
อันนี้ท้าวเวสสุวรรณกระถางละห้าสิบบาทค่ะ
โอ้สวยมากนะคะ
ซับดียิ่งหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมวสะกิดด่างมาแล้ว
จ้ะ อืมมีอยู่สี่กระถางนะคะซับดียิ่งอะจ้ะ
ค่ะ หนุมานถวายแหวนเจ็ดสิบบาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นเจ้าเวียงพิงหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะต้นนี้
ไอถวายแหวนค่ะพี่แมว
อ๋อถวายแหวนเนาะแล้วนี่ล่ะสีชมพูเนาะ
อันนี้จะเป็น แก้วกัลยาค่ะพี่แมว
จ้ะ
ค่ะ เอาไปอยู่ที่ ห้าสิบบาทค่ะ
ไก่ทองประเสริฐ
ห้าสิบบาทค่ะ
นี่นะคะด้านนี้จ้ะ
กระบี่นายร้อยเจ็ดสิบบาท
จ้ะมีสองกระถางนะคะกระบี่ในร้อยนะแล้วต้นนี้ล่ะ
อันนี้พญาขอมค่ะพี่แมว
อ๋อจ้ะ
อันนั้นทองสำริดค่ะ ทองสำริดเอาไปอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
อันนี้จะเป็นชาละวันค่ะ ชาละวันไซส์นี้เอาไปหนึ่งร้อยบาท
อาจารย์คง
อาจารย์คงอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นอสงไขย
อืม
เอาไปกระถางนี้ไปเจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
ยอดอัศวินค่ะ เอาไปห้าสิบบาท พันท้ายนรสิงห์เจ็ดสิบบาทค่ะ
จ้ะ มานะมาด้านนี้ค่ะ
พัทยา พัทยาเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
อืมประตูเขาจะสวยมากนะพัทยาเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้ม่วงจรัสสกุลค่ะ เหลืออยู่กระถางเดียวเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ
นายทองหมินจ้ะ
เจ็ดสิบบาททุกกระถางเลยค่ะพี่แมว
นี่นะคะนายทองหมินกัดสีมาสวยมากนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะ ด้านนี้ค่ะ
มหาบัณฑิตห้าสิบบาท
มีสองกระถางนะคะมหาบัณฑิตอ้าวทศกัณฐ์
ห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะต้นนี้ล่ะ
อันนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะพี่แมว
จ้ะ ลูกไม้อะไรเอ่ยเท่าไหร่ลูกไม้เท่าไหร่
ลูกไม้ เอาไป ห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ สีชมพูเนี่ย
สีชมพูหนูลืมชื่อค่ะพี่แมว
เหมือนเหมือนประชาก็เหมือน
ใช่เออใช่ประชาพี่แมว
ใช่ไหมเท่าไหร่
เอาไปเจ็ดสิบบาท
ค่ะ อันนี้ขุนศรีพระเจ้าคง
ห้าสิบบาทค่ะ
ด่างเกยชัยล่ะ
ด่างเกยชายสามกระถางร้อย
นี่นะคะด้านนี้อะไร
อันนั้น อันนั้นโซนนู้นหนูจะเป็นโซนเก็บค่ะ
อ๋อเป็น โอ้ต่อมาเป็นหงเหมราชไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะ
สุพรรณหงส์
โอ้โห ขอโทษขอโทษ
เอาไปอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
เออสุพรรณหงส์นะคะ กัดสีมาสวยนะคะ เอฟ ซี ทุกคนที่ตามหานะคะสามร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ค่ะ ชินบัญชร
จ้ะ
ร้อยห้าสิบ
จ้ะ
พันท้ายนรสิงห์ไซส์นี้เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
สีมาสวยแล้วนะคะพันท้ายค่ะ
ค่ะ
อัน
องค์หญิงคุณหญิงทองม้วนหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะ
เพชรบ้านปทุมเอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่าเพชรบ้านปทุมย้ำราคา
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะหลวงพ่อพูนใช่ไหมเนี่ย
ค่ะหลวงพ่อพูน
เท่าไหร่เอ่ย
เอาไปสองร้อยบาทค่ะพี่แมว
สองร้อยบาทนะคะโอ้มีสองกระถางนะคะหลวงพ่อพูนเนาะ
จ้า ใช่ค่ะ เพชรจอมทองค่ะเอาไปสองร้อยบาทค่ะ
โอ้สวยมากนะคะเพชรจอมทองป้ายด่างสวยๆเดี๋ยวอีกต่อไปเขาโดนแดดหน่อยเขาจะกัดเป็นชมพูนะคะชมพูเลยเนาะ
ค่ะ
ต้นนี้ค่ะ
ฉัตรชินกรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะต้นนี้ค่ะ
ฉัตรชินกรค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เอ่อต้นในอ่ะ
ต้นในยังไม่ได้ขายต้นใน
อ๋อจ้ะเอาต้นนี้
ณเมืองนนท์ค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
จ้ะป้ายสวยเลยเนาะ
ค่ะศิลาหุ้มทองหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะต้นนั้น
ต้นนั้นจะเป็นเพชรพระนครค่ะเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะเอาด้านนี้ค่ะ
เป็นไอเทวกรรมลังรักค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ่ะสงไขยไซส์นี้เท่าไหร่เนี่ย ไซส์แม่พันธุ์
เอาไป หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
อันนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์ค่ะพี่แมวด่างมาแล้วเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อันนี้จะเป็นเดสซินี่ค่ะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาท
จ้ะมีสองกระถางนะคะ
ค่ะ
เนาะ
ศิลาหุ้มทองค่ะหนึ่งร้อยบาท
อืม
อันนี้จะเป็นสาวนครชัยศรีค่ะพี่แมวเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ ธาตุบางแก้วไหม
ธาตุบางแก้วหนึ่งร้อยบาทค่ะ
นี่นะคะบอนสีสวยๆเนาะมาด้านนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิค่ะพี่แมวเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ้าจักรพรรดิ จ้ะ ต้นนี้อ่ะ
อันนี้ เบญจรงค์น้ำทองค่ะพี่แมว
อืม
มีหลายต้นเลยนะ
เออเออเป็นฟอร์มโกเลย
ค่ะเอาไปร้อยห้าสิบค่ะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นมงกุฎจักรพรรดิค่ะเจ็ดสิบบาท สาวนครชัยศรีค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะ
มงกุฎจักรพรรดิค่ะ
อืมราคาเดียวกันเนาะ
ค่ะ วิมานดินค่ะพี่แมววิมานดินเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ คุณหญิงปะเนี่ยตัวเนี้ย
เจ้าสาวค่ะพี่แมวป้ายเขียวเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เจ้าสาว อืม จ้ะมีสองกระถางนะคะ
ค่ะ ศิลากนกค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
ต้นนี้อ่ะ
อันนี้จะเป็นอะไรนะ
นพเก้า
นพเก้าค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาท
จ้ะ
ค่ะ
ด้านนี้เรืองพัน
ยับกุปีรัน
เอาเหรอเออมาแล้ว
ค่ะหนึ่ง เจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
ชมพูพานคลองเมืองเจ็ดสิบบาท
โอ้โหนี่อะไรไซส์แม่พันธุ์เลยเนี่ย
เทราปตีค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นี่นะคะสีสวยๆเลยนะคะเทราปตีนะเท่าไหร่นะย้ำย้ำ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
นี่เนาะ
นาราทัศน์ไซส์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นางรากสดเทวีไซส์แม่พันธุ์
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
เท้าลำไพไซส์นี้หนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะเป็นบอนสีบ้านพี่พรทิพย์นะคะโอ้โหสวยๆเลย ป้าแมวก็ชอบเทราปตีมากนะคะ เอฟ ซี สวยมากนะคะเป็นบอนที่สวยค่ะวันนี้สวัสดีปากบอนสีบ้านพี่พรทิพย์ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีให้ด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีจ้ะ